สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาประกาศรับซื้อเหรียญอีกแล้วนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญชนิดราคา1บาท ในสมัยรัชกาลที่ 9 รุ่นเล็กนะครับ รุ่นนี้ผมรับซื้อสูงสุดเหรียญละ 2,500 บาทนะครับ เป็นปีพ.ศ. 2548 นะครับ แต่ก็อยากจะขอให้ชมคลิปให้จบนะครับ จะได้เข้าใจเป็นอย่างดี หามาขายได้ถูกต้องตรงกับที่เราต้องการนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปแล้ว ถ้ายังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามไว้หน่อยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆจากทางช่องของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้บนหน้าจอณตอนนี้ด้วยนะครับ นี่คือช่องทางการติดต่อนะครับ เป็น ID Line และก็ QR Code Line นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เหรียญภาพแรกภาพตัวอย่างที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่ณขณะนี้ ก็คือเหรียญชนิดราคา 1 บาทในสมัยรัชกาลที่ 9 ปีพ.ศ. 2548 นะครับ ทางด้านหน้าของเหรียญก็ต้องเป็นแบบนี้ ทางด้านหลังของเหรียญก็ต้องเป็นแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นแบบปกติ ผมยังไม่รับซื้อนะครับ เพราะว่าแบบปกตินั้นผลิตเยอะมหาศาลเลยทีเดียวนะครับ ยังหาง่ายอยู่นะครับ ผมก็ยังหาได้เองอยู่นะครับ ผมยังไม่รับซื้อนะครับ ถ้าแบบปกตินั้นก็จะมีขนาดอยู่ที่ 20 มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 3.4 กรัมนะครับ ถ้าแบบปกติแบบนี้ผมยังไม่รับซื้อนะครับ แต่แบบที่ผมจะรับซื้อนั้นเป็นแบบไหนนะครับ เหรียญนั้นต้องมีขนาดเล็กกว่าปกตินะครับ เล็กไปจากเหรียญในปีพ.ศ.เดียวกันนะครับ ซึ่งขนาดของเหรียญนั้น จะใหญ่เท่ากับเหรียญชนิดราคา 50 สตางค์นะครับ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ จะเท่ากับเหรียญชนิดราคา 50 สตางค์นะครับ น้ำหนักจะอยู่ที่ 2.3 กรัมนะครับ แบบนี้นะครับที่ผมรับซื้อนะครับ ซึ่งมีการได้พบเจอนะครับ ในเหรียญ1บาท ปีพ.ศ. 2548 นะครับ แต่ต้องเป็นเหรียญที่ไม่ได้ตกแต่งมานะครับ ผมถึงจะรับซื้อนะครับ ต้องเป็นเหรียญที่มีขนาดเท่ากับที่ผมได้บอกไปนะครับ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางของเหรียญนั้นจะเท่ากับเหรียญ 50 สตางค์นะครับ ส่วนน้ำหนักของเหรียญนั้นจะอยู่ที่ 2.3 กรัมนะครับ หากใครมีแบบนี้ถ้าสภาพใหม่ UNC ไม่ผ่านการใช้งานเลยนั้น ผมให้เหรียญละ 2,500 บาทนะครับ แต่ถ้าสภาพผ่านการใช้งานราคาก็จะลดหย่อนลงมาตามสภาพความสวยของเหรียญนะครับ หากใครมีตามนี้ก็ส่งรูปมาประเมินราคาได้เลยนะครับ ย้ำนะครับเหรียญนั้นต้องไม่ใช่เหรียญดัดแปลงมานะครับ ถ้าเหรียญดัดแปลงมาผมดูออกและก็ผมก็ยังไม่รับซื้อนะครับ ผมไม่รับซื้อเลยนะครับ ถ้าผมดูแล้วเป็นเหรียญที่ดัดแปลงมานะครับ ห้ามดัดแปลงมานะครับ